สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องคุ้มนางมาร ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 9 ตอนแพทถูกผีหลอก สวัสดีครับ เชิญดื่มน้ำก่อน ผมมีน้ำต้มใบเตยหอมๆ ไว้บริการด้วยนะครับ สิงห์แกะมือแพทออก ไม่ปล่อยให้เกาะอีกต่อไป แล้วเลี่ยงมาคุยเรื่องงานกับลลัน ซึ่งเธอก็อธิบายให้เขาฟังโดยละเอียด ท่ามกลางสายตาขุ่นเคือง จากนางแบบสาวที่พยายามหาทางใกล้ชิดกับเขาให้มากที่สุด โดยเบียดร่างเข้าไปยืนใกล้ๆ คุณสิงห์คะ คุณจะให้แพทนอนห้องไหนคะ หญิงสาวไม่ละความพยายามที่จะสนทนาด้วย ชายหนุ่มหันมามอง แล้วส่งยิ้มให้อย่างมีมารยาท ผมให้คุณไทวันดูแลตรงนี้แล้วนะครับ เชิญคุณตามไทวันขึ้นไปข้างบนเรือนได้เลย แล้วลงมากินข้าวด้วยนะ ทางเราได้เตรียมเอาไว้ให้แล้ว เชิญครับ ผมจะถือกระเป๋าให้ดีกว่านะครับ ไทวันถือโอกาสทำหน้าที่ผู้ดูแลที่ดี แต่หญิงสาวกลับไม่ชอบใจ เพราะต้องการที่จะอยู่ใกล้กับสิงห์เท่านั้น อีกทั้งยังเกลียดละลันที่ยังคงอธิบายเกี่ยวกับงานให้สิงห์ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่เธอไม่มีทางเลือก จำใจเดินกระแทกส้นเท้าขึ้นไปตามขั้นบันได อ้อช่วยฉันด้วย แพทร้องลั่นเมื่อรองเท้าพลิกหลังจากยกกระแทกลงบนขั้นบันไดทว่าเกิดพลิกคว่ำจนเกือบตกบันไดลงมา โมกซึ่งตามขึ้นไปเอาของจึงรับร่างของเธอไว้ทัน โอ้คุณแพทไม่เป็นอะไรนะครับ ขอบคุณมากค่ะคุณ ผมชื่อโมกครับ โมกตอบอย่างสุภาพทว่าแพททิ้งสายตาฉับอย่างให้ท่า แต่เขาไม่สนใจ เพราะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีความจริงใจให้กับใคร เข้าใกล้ผู้ชายคนไหนก็อ่อยไปหมด ยังดีนะครับที่โมกช่วยเอาไว้ ไม่อย่างนั้นคุณร่วงลงไปข้างล่างแน่ ขอบใจอีกครั้งนะโมก ไม่เป็นไรครับคุณไทวัน คุณแพททางนี้ครับ เดินไหวไหม ผมจะช่วยประคองนะครับ ไทวันทำท่าจะเข้ามาประคอง แต่หญิงสาวฝืนที่จะเดิน เพราะรู้ถึงจุดประสงค์ของเขาดีว่า อยากจะแตะต้องเนื้อตัวของเธอ แต่เธอไม่มีทางเลือก จึงก้มลงถอดรองเท้า แล้วเดินเกาะแขนของเขาเข้าไปในห้องพัก คนบ้าอะไรนะ สวมรองเท้าขึ้นบ้าน สมควรแล้วที่จะเป็นอย่างนี้ โมกตำหนินางแบบสาวยังไม่ชอบใจที่กระทำไม่สมควรโดยสวมรองเท้าขึ้นไปบนเรือน ถ้าทุกคนเห็นถึงสาเหตุที่แพทรองเท้าพลิก นั่นก็คือ ผีสาวผมยาวสวมชุดทางเมืองเหนือสีดำเป็นผู้กระชากข้อเท้าของนางแบบสาวเต็มแรง ทว่าในช่วงเวลากลางวันพลังของมันมีขีดจำกัดจึงทำได้แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเป็นเวลากลางคืนแพทจะต้องเจ็บตัวหนักกว่านี้ ความโกลาหลเกิดขึ้นหลังจากแพทบอกว่าไม่สะดวกที่จะลงมากินอาหารซึ่งอยู่ข้างล่างเพราะเท้าได้รับบาดเจ็บคำฝอยจึงจัดอาหารไปเสิร์ฟให้ถึงบนเรือนทันทีที่หญิงสาวเห็นอาหารเธอขมวดคิ้วเข้าหากันด้วยความไม่พอใจนี่อะไรหน้าตาแปลกๆเธอชี้ไปที่ถาดเคลือบซึ่งมีน้ำพริกอ่องผักสดนานาชนิดแกงโฮะและไส้อั่วซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือ อาหารเหนือค่ะ อร่อยนะคะและไม่เผ็ดด้วยในถาดนี้ก็มีน้ำพริกอ่องคำฝอยกำลังอธิบายเกี่ยวกับรายการอาหารแต่หญิงสาวแบะปากทำเสียงไม่ชอบใจไม่ต้องบอกหรอกนี่แม่ครัว ฉันไม่ชอบอาหารพวกนี้เลยมีของภาคกลางไหมมีค่ะแกงจืดฟักใส่น่องไก่ไข่เจียวกุ้งสับค่ะคำฝอยระงับความไม่พอใจเต็มที่เมื่อเห็นสีหน้าของนางแบบสาวที่ทำท่าเหมือนไม่ชอบใจต่อเมนูที่เธอปรุงทำไมถึงอัตคัดอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะชวนคุณสิงห์ไปกินในเมือง มีอะไรหรือครับคุณแพทเสียงดังไปถึงข้างล่างแน่ หญิงสาวอารมณ์เสียอีกครั้งเมื่อไทวันขึ้นบันไดแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามเธออยากจะเปลี่ยนเขาให้เป็นสิงห์มากกว่า ฉันไม่ชอบอาหารพวกนี้เลยกลัวเผ็ดและกลิ่นมันคงแรงน่าดู นางแบบสาวแบะปากย่นจมูกแล้วมองไปทางอื่น ดัดจริตเสียงเกรี้ยวกราดดังลั่นหลังจากแพทพูดจบเธอถึงกับสะดุ้งใบหน้าซีดด้วยความตกใจไทวันกับคำฝอยมองหน้ากันด้วยความแปลกใจเป็นอะไรครับทำไมหน้าคุณถึงซีดจัง เพย์บอยหน้าหนวด ถามหลังจากเห็นอาการแปลกๆของนางแบบสาว เมื่อครู่แพทได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเสียงดังมากเลยค่ะ ใครกันคะฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะคำฝอยกลัวที่จะตกเป็นจำเลยจึงรีบปฏิเสธแพทสูดลมหายใจแรงๆแล้วนั่งตัวตรงเพราะยังไม่หายจากตกใจ ไม่มีอะไรหรอกค่ะหูฉันอาจจะแว่วไปคุณไทวันคะคืนนี้เราชวนคุณสิงห์ไปกินข้าวข้างนอกกันดีไหมคะ ผมน่ะไปได้แต่สิงห์ไม่ว่างหรอกครับการยุ่งตลอดเพราะต้องเตรียมเช็คอุปกรณ์ในการถ่ายงานวันพรุ่งนี้ว่าแต่คุณเถอะเท้ายังเจ็บอยู่เลยจะไปไหวหรือครับ ไทวันมองเท้าหญิงสาวแล้วไล่สายตาขึ้นไปที่เรียวขาสวยซึ่งโผล่ออกมาจากกระโปรงสั้นแพทรู้ทันจึงเอากระเป๋าถือมาวางปิดไว้อาจจะดีขึ้นก็ได้ค่ะนี่แม่ครัวเอากับข้าวไปเก็บฉันขอไข่เจียวกุ้งสับกับแกงจืดด่วนเลยนะฉันกำลังหิวจัด ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ คำฝอยลนลานลงไปจากเรือนปล่อยให้แพทอยู่กับไทวัน2 ต่อ 2และคิดว่าผู้หญิงไฟแรงสูงเมื่อเจอกับผู้ชายเจ้าชู้อีกไม่นานจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวโดยทั้งคู่ไม่ละอายที่จะทำเรื่องข่าวๆและไม่ใส่ใจต่อคำติฉินนินทาแพทให้ความสำคัญเรื่องอาหารการกินมากค่ะถ้าอาหารไม่ถึงร่างกายก็จะเพลีย แพทจิบปากจิบคอพูดโดยใส่จริตเต็มที่เพราะรู้ว่าไทวันจะต้องตามใจและพาเธอไปกินอาหารในร้านหรู คุณแพทชอบอาหารอะไรล่ะครับถ้ากลับกรุงเทพผมจะพาไปกินผมรู้จักร้านอร่อยเยอะแยะเลยนะครับไทวันถือโอกาสทำคะแนนโดยยกเรื่องอาหารดีราคาแพงจากร้านดังเข้ามาล่อแพทเชิดหน้าลอยหน้าลอยตาพูดได้อย่างน่าหมั่นไส้แพทชอบอาหารอิตาเลียนค่ะแม้ว่าจะหนักนมเนยแต่เราก็เลือกกินได้นี่คะอีกอย่างแพทก็ไม่ถูกกับผักพื้นบ้านไทยค่ะเคยกินแล้วผื่นมันขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ ผมจะระวังไม่พาคุณไปกินผักพื้นบ้านเห็นทีว่าผมต้องกำชับพี่คำฝอยให้ดูแลเรื่องอาหารให้คุณเป็นกรณีพิเศษขอบคุณนะคะคุณไทวันใจดีจังเลยค่ะแม้ว่าแพทไม่ชอบไทวันเพราะรับรู้ถึงความเจ้าชู้แต่ความร่ำรวยที่ไม่อาจเป็นสองรองใครคือสิ่งที่ควรผูกมิตรไว้เธอจึงหยอดคำหวานเพื่อที่จะร้อยเขาเอาไว้ใช้งานเมื่อพลาดจากสิงห์เธอก็ยังมีเขาไว้เป็นตัวสำรอง ขณะเดียวกันตรงประตูห้องที่แพทเอาเสื้อผ้าไปเก็บก็มีร่างหญิงสาวชุดดำผมยาวสยายยืนอยู่หลังประตูสายตาที่มองมานั้นแข็งกร้าวและเปล่งประกายจัดจ้ามาแล้วหรือนางพนอ <laughs> ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติเองก็ยังไม่ละทิ้งนิสัยเดิมหัวสูงทะเยอทะยานเพราะเองทำให้ข้าต้องเป็นอย่างนี้หญิงชุดดำคำรามด้วยความโกรธโดยสายตาที่ยังมองไปยังแพทนั้นจ้องตลอดเวลาและแล้วใบหน้าของมันค่อยๆเละแล้วส่งกลิ่นเหม็นจนแพทถึงกับยกมือขึ้นอุดจมูกอีเหม็นจังเหม็นอะไรครับไทวันสะดุ้งเมื่อแพทบอกว่าเหม็นเขาจึงก้มลงมาดมตามเสื้อผ้าของตนเองก็ได้กลิ่นน้ำหอมชั้นดีที่ฉีดตั้งแต่ ออกมาจากบ้าน กลิ่นเหม็นค่ะเหมือนมีอะไรตายแล้วจะอ้วกด้วยค่ะ จู่ๆแพททำท่าจะอาเจียนไทวันจึงเข้าประคองและพาเข้าไปในห้องน้ำซึ่งจะต้องเดินผ่านหน้าห้องที่นางผีแฝงตัวอยู่ มันมองด้วยสายตาโกรธและเป็นจังหวะที่แพทหันกลับไปมองเพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครจ้องเธอสะดุ้งเมื่อเห็นร่างใครบางคนยืนอยู่หลังประตูที่เปิดแง้มเอาไว้โอ๊ยใครน่ะแพทอุทานเสียงดังไม่เห็นดวงตาเป็นประกายจากนางผีผมยาวเธอกลัวจนแข้งขาสั่นแล้วอ่อนแรง ทำท่าจะเป็นลมไทวันกอดร่างบางเอาไว้ทันก่อนจะล้มลงฟาดลงกับพื้น ตอนที่10ตอน นางผีเล่นงานแพท ความมืดที่ครอบคลุมอาณาบริเวณเรือนกาแลจนดูน่ากลัวแม้ว่าจะมีแสงไฟฟ้าเปิดไว้ก็ตามแต่ก็ใช่ว่าจะสว่างทุกจุดจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อตอนกลางวันสิงห์จึงบอกให้ทุกคนเข้านอนถ้าไม่จำเป็นอย่าออกมานอกห้องเด็ดขาดแม้ว่าเขาอยู่ในยุคดิจิทัลที่โลกไร้พรมแดนแต่เรื่องเหนือความคาดหมายก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรซึ่งทำให้เขาเกิดความไม่สบายใจเขาจำคำสอนจากหลวงลุงที่นับถือบอกว่าถ้าอยู่ในสถานที่ไม่คุ้นเคยควรสวดมนต์และขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางซึ่งเขาปฏิบัติมาโดยตลอดเขาหวาดหวั่นทุกครั้งที่อยู่ในความมืดเพราะไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างความฝันที่น่ากลัวเช่นกันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้เขารู้ว่าเรือนแห่งนี้อาจมีสิ่งที่สิงสถิตของดวงวิญญาณและไม่ชอบที่เขาเข้ามาพักอาศัย โมกคือผู้ร่วมงานที่มีจิตใฝ่ทางธรรมมักจะชี้แนะในพิธีกรรมต่างๆโดยเฉพาะการนั่งสมาธิและทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งที่เขาเข้าวัดก็จะชวนโมกไปด้วยแม้แต่ทำบุญบริษัทโมกจะเป็นผู้นำสวดทุกครั้ง เมื่อครู่สิงห์เห็นโมกจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางและสวดมนต์อยู่ครู่หนึ่งทีมงานจึงพากันมองด้วยความแปลกใจต่อสิ่งที่โมกปฏิบัติบางคนถึงกับเรียกเขาว่าท่านมหา ทุกคนฟังทางนี้นะครับก่อนเข้านอนอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราชายหนุ่มย้ำเตือนเรื่องการสวดมนต์ก่อนเข้านอนอีกครั้งทีมงานรับทราบแล้วพากันเข้านอนแต่ก็มีบางส่วนนอนอยู่นอกห้องโดยจับกลุ่มรวมกัน ลาลันสบตากับเขาโดยบังเอิญจึงเห็นสายตาที่มีแต่ความห่วงใยคุณลาลันผมมีบางอย่างให้คุณครับสิงห์เห็นหญิงสาวกำลังเปิดประตูห้องพักเขาจึงเรียกเอาไว้หญิงสาวหันมามองแล้วยืนอย่างสำรวมแม้รู้ว่าเขามีท่าทีสนใจแต่เธอสำนึกตนเสมอว่าเป็นแค่เพียงลูกจ้างไม่กล้าที่จะตีตัวเสมอกับเขาอะไรคะหญิงสาวระวังตัวเต็มที่เพราะกลัวข้อครหาว่าให้ท่านายจ้างและเธอใจเต้นแรงเมื่อเขาคล้องด้ายสายสิญจน์แล้วผูกให้เธอจนเรียบร้อย ด้ายสายสิญจน์ครับหลวงลุงของผมให้เอาไว้ผมมี2เส้นของผมก็มีนะครับชายหนุ่มยื่นข้อมือที่มีด้ายสายสิญจน์ฟันเป็นเกลียวเล็กๆให้หญิงสาวดูซึ่งลันลันไหว้ขอบคุณเขาที่มอบสิ่งดีๆให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจขอบคุณมากนะคะคุณอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะครับค่ะลาลันขอตัวก่อนค่ะเธอเปิดประตูห้องแล้วก้าวเข้าไปก่อนจะลงกลอนจนแน่นหนาสิงห์จึงหันไปสนทนากับทีมงานซึ่งเป็นผู้ชายเกี่ยวกับงานที่จะทำในวันรุ่งขึ้นส่วนไทวันไปหาพ่อเลี้ยงจอมในเมือง แพทแอบดูหนุ่มสาวทั้งสองด้วยความไม่พอใจที่เห็นสิงห์ผูกด้ายสายสิญจน์ให้แก่ลูกน้องคนสวยเธอต้องการจะหาทางรวบหัวรวบหางสิงห์โดยเร็วที่สุดเธอมัวแต่จับตาดูสิงห์โดยไม่เห็นว่าบนขื่อซึ่งอยู่เหนือขึ้นไปจากเตียงก็มีร่างของผีชุดดำ นั่งห้อยขามันก้มหน้าแล้วปล่อยผมย้อยลงมา มันมองเธอด้วยสายตาแดงก่ำและหาทางที่จะเล่นงานเมื่อแพทเผลอนางพนอเอ็งช่างไม่เจียมตัวหวังสูงเกินศักดิ์ข้าจะไม่ปล่อยให้เอ็งเข้าใกล้พี่สิงคอนของข้าดอกข้าจะทำให้เอ็งอยู่ในอำนาจของข้า <laughs> นางผีชุดดำหัวเราะชอบใจจนเสียงลั่นสนั่นห้องทว่าแพทไม่ได้ยินซึ่งเป็นมิติที่ซ้อนกันอยู่สิงเห็นดวงไฟเล็กๆสีแดงวูบวาบอยู่ตรงต้นไม้บนเนินเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรจึงลงจากเรือนไปโดยไม่บอกแก่ใครเขาก้าวเร็วๆกระทั่งมายืนอยู่ใต้ร่มไม้แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากอากาศที่เย็นยะเยือกกับความมืดที่รายล้อมรอบตัวถ้าหากว่าเขาเงยหน้าขึ้นเลือดในกายอาจจะจับเป็นก้อนแข็งเพราะนางผีผมยาวนั่งอยู่บนยอดไม้สายตาของมันวาววับจนน่ากลัว <laughs> ชายหนุ่มสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงนกฮูกร้องแต่เสียงคล้ายกับคนคางยาวยานซึ่งสร้างความหวาดกลัวจนกลายเป็นหวาดผวาแทบไปจากที่ตรงนั้นเขาหันหลังทำท่าจะกลับเข้าเรือนทว่าอุ๊คุณแพทมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับชายหนุ่มสะดุ้งเมื่อหันมาเจอกับแพทที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอสวมเสื้อยืดเข้ารูปเน้นหน้าอกเห็นรูปทรงและกางเกงขาสั้นโชว์เรียวขาสวยแพทนอนไม่หลับค่ะก็เลยลงมาเดินเล่นสูดอากาศเย็นๆสดชื่นมากนะคะครับอากาศดีแต่ผมว่าเย็นไปสักนิดถ้าใครร่างกายไม่ชินอาจจะไม่สบายก็ได้กลับเรือนเถอะครับเขาชวนนางแบบสาวกลับขึ้นเรือนแต่เธอคว้าแขนเขาแล้วกอดเอาไว้จนแน่นพร้อมกับเบียดร่างเข้าหาจนชายหนุ่มได้กลิ่นน้ำหอมชั้นดีโชยคละคลุ้งเขารู้ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ผู้หญิงจะใส่เพื่อกระตุ้นความปรารถนาในอารมณ์ดิบของผู้ชายแต่ใช้กับเขาไม่ได้ผล อากาศดีๆอย่างนี้อยู่คุยกันดีกว่านะคะอย่าเลยครับพรุ่งนี้เราจะต้องทำงานเอ๊ะเท้าของคุณหายดีแล้วหรือครับชายหนุ่มถามพลางมองเท้าของหญิงสาวเพราะรู้ว่าเกิดอุบัติเหตุจนเดินไม่สะดวก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกค่ะแต่แพทพยายามเดินให้มากที่สุดมันจะได้หายเร็วๆคุณสิงห์คะอยู่เป็นเพื่อนแพทสักครู่นะคะขอโทษครับผมง่วงนอนมากคุณก็อย่าอยู่ข้างล่างคนเดียวมันอันตรายนะครับเขาดึงมือเธอออกแล้วเดินไปด้วยความเร็วหญิงสาวถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่าไม่มีเสน่ห์พอที่จะทำให้เขาสนใจจึงเผลอกระทืบเท้าด้วยความโกรธบ้าผู้ชายอะไรบื้อเสียจริงเธอร้องลั่นเมื่อเจ็บปราบที่ข้อเท้าจนทรุดลงไปนั่งกับพื้นและส่งเสียงเรียกให้สิงห์ช่วยเธอด้วยเช่นกันคุณสิงห์คะช่วยแพทด้วยค่ะเธอตกใจจนช็อกเมื่อไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอนอกจากเสียงที่แหบแห้งเหมือนกับเป็ดจึงตะโกนให้ดังยิ่งกว่าเดิมคุณสิงห์คะช่วยแพทด้วยค่ะโอ้ทำไมไม่มีเสียงฉันเป็นอะไรไป หญิงสาวคำลำคอไปมาหลังจากรู้ว่าเสียงมีปัญหาแต่ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆความกลัวจึงเกิดขึ้นเธอจึงลุกขึ้นยืนทว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าถึงกับขนลุกซู่ว้ายนี่มันตัวอะไรแพทตกใจสุดขีดที่เห็นหญิงสาวสวมชุดดำผมยาวนั่งทับเท้าของเธอเอาไว้และมันโน้มร่างลงมายืดมือออกจุดหมายคือลำคอของเธอ <laughs> เก่งนักหรือไงนางพนอแกพูดถึงใครฉันไม่ได้ชื่อพนอนี่แกออกไปได้แล้วนะไม่ว่าแพทจะไล่หญิงนิรนามอย่างไรก็ตามนอกจากมันไม่ไปแล้วยังกดน้ำหนักทับลงมาและบีบคอของเธอให้แน่นยิ่งกว่าเดิมเอ็งตายแน่นางพนอแกเป็นใคร กาลเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเอ็งจำข้าไม่ได้เลยหรือนางพนอ นางผีพูดเสียงเย็นพร้อมกับได้ยินเสียงหมาหอนซึ่งดังโหยหวนและดังใกล้เข้ามาบรรยากาศมีแต่ความสยดสยองคล้ายกับฉากละครผีที่ดูในจอโทรทัศน์แกพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องออกไปนะแกกล้าไล่คนที่เคยเป็นนายเลยหรือนางขี้ข้าใครขี้ข้าฉันเกิดมามีแต่คนรับใช้นี่แกลุกออกไปนะนางสกปรกแกกล้าไล่ข้าเลยหรือด่ากันถึงขนาดนี้คงจะต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกเสียแล้ว <laughs> นางผีผมยาวบีบคอแพทอย่างสุดแรงจนเธอตาเหลือกหายใจติดขัดใบหน้าสวยสะบัดไปมาและร่างกายสิ้นแรงเมื่อลมหายใจค่อยๆแผ่วลงแพทนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นหญ้าเมื่อถูกผีทำร้ายแต่เธอยังไม่เสียชีวิตเพราะมันต้องการอาศัยร่างของเธอเพื่อเข้าไปหาสิงห์และพาเขาไปอยู่ในโลกแห่งวิญญาณนางผียืนมองแพทด้วยสายตาเกลียดชังนางขี้ข้ากำแหงนักเอ็งไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนเป็นใครพอเกิดใหม่ได้ดิบได้ดีก็ลืมเสียจนหมดสิ้นแต่เอ็งก็ยังไม่ทิ้งสันดานเดิมรออีกสักนิดเถิดให้ข้าสมหวังเมื่อนั้นเองจะต้องมาเป็นขี้ข้าของข้าเหมือนเดิมนางพันนอ <laughs> นางผีหัวเราะชอบใจต่อผลงานชั่วหลังจากลอยล่างขึ้นไปอยู่บนอากาศแล้วเคลื่อนไปตามสายลมจากนั้นวูบหายเข้าไปในเรือนกาแลที่บรรยากาศอึมครึมมันพยายามที่จะเข้าไปในห้องของสิงห์แต่พลานุภาพจากด้ายสายสิญจน์เป็นกำแพงป้องกันที่ทำให้มันโกรธจึงบันดาลให้เกิดลมหมุนภายในเรือนจนทีมงานถ่ายโฆษณาพากันแปลกใจ